สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผมอันนี้ก็จมกันมันเลยครับวันนี้ โอ้ อันนี้ก็พาท่านผู้ชมเข้ามาจมอยู่ในสวนยางนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็จมไปเรียบร้อยแล้วครับ เป็กอนุชิต โอ้ งานเข้าเลย เทดินดักผมไปด้วยทีนี้ โอ้ ข้างดำไว้แล้วก็ส่ง โยกถอยก่อน โยกถอยก่อน โยกถอย โยกถอย ล้อมันขวางน้ำ โยกถอยมา ถอยมาให้มันค้างไว้อะ พอส่ำนั่นละ ถอยมาให้มันค้างฮอยมัน เราเหยียบแล้วก็เดินหน้าตาม ถอยมา โยกเอา โอ้ สายหอน โอ้ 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 มาอย่างโหดครับ สายหอน โอ้ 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 โซกอเอา ดันดากเอา อู้ อู้ ลองลั่นในป่ายางครับ มันก็ไม่ได้ลึกครับ ไม่ได้ลึกอะไรเลยนะ แต่ว่ากำลังมันไม่ได้ รถ เอา ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ ตอนนี้รถไถอินดี้เราก็ต่อรอไปครับ อันนี้จมกันสนุกเลยครับ จมทั้งแปลง จมทั้งที่ออก จมทั้งที่เท โอ้ สารพัดเลย จมกันเป็นว่าเล่น เททั้งนาเลย เททั้งนาพุ่น เทหลุมพุ่น รอก่อนครับ รอรถไถดัน โอ้ มัน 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 รถไถก็ดันกันสนุกสนานเลย อินดี้เราจะรอดไหมพี่น้อง ยิ่งเฟืองเร็วด้วยครับ เพราะว่าดินเทใหม่ๆด้วย ยังไม่ได้ย่ำ เมื่อกี้ 175 ผ่านไปได้เฉยเลยครับ โอ้ แต่ 210 ไปไม่ได้ยังไงนี่ ขับรถนี่นะ ขับรถแหม 175 ไปได้ไหม 210 ไปบ่ได้ไหม NPR 175 ไปสบายเลย เดี๋ยวรอให้เสียนะเคลียร์ก่อนครับเคลียร์ทางก่อน ลายต่อไปก็จะเป็นอินดี อินดีเราก็นี่ครับ ใส่ดินมา ไม่ได้เทที่แปลงกับเขาครับไปเทงาน ขาย นะครับใส่ไม่ได้เยอะเท่าเขาหรอก ตอนนี้ หรือว่าเยอะอยู่ก็ไม่รู้ โอ้ก็ถือว่าพอควรครับพอดูสวยอยู่ เอา มาดู เราเสือโก้กน้ำซิ่งครับ เสียอุฮะ มาแบบเนิบๆครับเนิบๆบุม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 ไปแล้วไปแล้วไปเรื่อยๆครับ195เราครับ ไปแล้ว สบายสบายครับ ไปแบบไม่มีปัญหาเลยโอ้อยากใยแมงมุมเต็มหัวเลย ไปแล้วครับนู่นไปแล้ว ฮะถึงทีอินดี้แล้วจะไปได้ไหมมาดูกัน น่าจะสบายสบายครับไปเรื่อยๆเนิบๆครับ เรากำลังเราเหลือเฟือครับ สบายฮะไม่มีปัญหาครับ โอ้ยแจ๋ว แหมคำรามใหญ่เลยขู่ฟ่อๆเลย <laughs> เดี๋ยวรับผู้โดยสารก่อนครับ รับผู้โดยสารครับผู้โดยสารนะ อันนี้รับผู้โดยสารขึ้นรถครับ โอ้
ไม่ใช่เกิดอ่ะ
รถที่หาข้าเจ้าบ่บอกก็ลืมใส่ตัว โอ้ มันเข้าบ่ยากดอกแต่ว่า มันสาน้ำบ่มีรถไถมื้อเช้า ไอ้อัน เจ้าของเพิ่นว่าดันกองเดียวมันสิดันกองเดียวได้ หมองเท่กับรถไถบ่ดันมันสิได้เท่ เลยบอกเพิ่นยางมาเอิ้นเอา
โอ้
ครับตามตูดเสียอุไปเลยนะ
ฮะ โอ้
โอ้ยสัญญาณในป่ายางเรียบร้อยแล้ว
บ่มีสัญญาณ
เดี๋ยวให้วิทย์ป่ายางก่อน
ตัวใหญ่ตัวอยู่ไอ้ปั๊มมันอย่างตัวอยู่ไอ้ตัวอันกลมๆน้อยๆอยู่กับตัวของพ่อใหญ่จอย ตัวอยู่กับปังสีไอ้ตัวไอ้น้ำหอมนั่นของบักอำพ่นเขาก็ใส่เดี่ยวเดียวของมึงนั่น ม่วนของพ่อใหญ่จอยเบิดมาหันกับของพ่อใหญ่จอย ลูกกระบอกไงน่ะของพ่อใหญ่จอย ตัวสามเที่ยวนั่น
ต้องแยกตั๋วครับตอนนี้ เพราะว่า <laughs> แมคโครสองคันครับ ไม่ได้ตักไอ้นี่ตักเอาเที่ยวนะครับ ของใครของมัน วันนี้ผมก็ต้องแยกให้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมจำได้เพราะว่าเที่ยวผมได้น้อยกว่าคนอื่น <laughs> นะ เที่ยวได้น้อยกว่าคนอื่นนะครับ คนอื่นนี่น่าจะไป7-8เที่ยวแล้วมั้ง ผมเพิ่งได้6เที่ยว7เที่ยวครับ เพราะว่าวิ่งเข้าไปในป่ายาง ส่วนคนอื่นเทที่แปลงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวจะมีช็อตเด็ดให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆ FC และท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ดินมันเปียกมันเดือนไง